คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะเก๋ก็มาพร้อมกับเกมยอดฮิตเกมกระแสนะเกมสาวถ้ำขย้ำใจของค่าย pg นะวันนี้พกทุนมาสี่ร้อยบาทเดี๋ยวจะมาปั่นเกมสาวถ้ำนะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าวันนี้ทุนสี่ร้อยจะปั้วหรือจะปังหรือจะพังเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะมาเดี๋ยวก่อนอื่นเก๋ขออนุญาตซื้อฟรีเกมล้างเกลือกันก่อนเลยนะซื้อ bet ห้าเลยละกันนะไม้นี้สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวมาลุ้นกันจะเกลือจริงหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันฟรีเกมแรกของเรา ช่วงนี้สาวทำนะเพื่อนๆเข้าฟรีเกมไม่ค่อยแตกไม่ค่อยแจกไม่ค่อยจ่ายนะจ่ายไม่ค่อยหนักนะ เออส่วนมากถ้าเข้าฟรีเกมไปก็จะได้ มานิดหน่อยนะ โอ้โห ยังไงเออได้อยู่ โอเคตอนนี้ขอทุนคืนก่อนเลยนะสองร้อยห้าสิบนะไม้นี้ สามหมุนสุดท้ายของเรา โอ้โหสุดท้าย เออสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเด้อ จบเจ้า โอ้ยเพื่อนจบไปแล้วนะซื้อฟรีเกมไม้นี้สองร้อยห้าสิบได้มาหนึ่งร้อยสิบสามบาทขาดทุนนะ ขิดนะจ๊ะไม่รอดโอเคเดี๋ยวต่อจากนี้ปั่นเองละกันขออนุญาตขยับไปที่เบ็ดสิบเลยละกันนะจ๊ะ เดี๋ยวหลังจากโอ้ยหลังเดี๋ยวหลังจากนี้นะเดี๋ยวจะปั่นหาฟรีเกมเอาเองเด้อจะไม่ซื้อฟรีเกมนะจ๊ะ เพราะซื้อแล้วขาดทุนนะเพื่อนๆ ซื้อแล้วเคยลองซื้อแล้วนะหลายไม้นะเพื่อนกว่าจะแตก บวกลบแล้วก็ขาดทุนนะไม่งั้นก็กำไรนิดหน่อยไม่ค่อยเอาเรื่องเออมาหรือเปล่าจังหวะนี้ สู้เราปั่นเองไม่ได้นะ เอาเรียบร้อยเข้าฟรีเกมไปสิบเดี๋ยวมาลุ้นกัน ปั่นเข้าเองกับซื้อฟรีเกมอันไหนจะแตกดีกว่ากันนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก๋กันด้วยเด้อ สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดให้ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย โอเคอุ้ยไหลสิบต่อจังหวะนี้ยังไงไหลเขียวไหลม่วงต่ออุ้ยเกือบสุดแถว เรียบร้อย เงินรางวัลก้อนโตสองร้อยสี่สิบหกบาทจ้าเออรอบนี้มาทรงดีนะ อ่ะสองหมุนสุดท้ายยังไง สุดท้ายแถมหรือเปล่าโอ้โห จบเจ้า จบเจ้าไม่เร้าหรือนะปั่นเข้าฟรี bet สิบได้มาสามร้อยสามสิบบาทหัวจะปวดนะเพื่อนก็ยังไม่แตกอีกนะยังแตกไม่หนักนะแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะจ๊ะเพราะเราปั่นเข้าฟรีเกมเองนะเราไม่ได้ซื้อมาเดี๋ยวขยับไปที่ bet ยี่เลยละกัน bet ห้าไม่แตก bet สิบไม่แตกนะเข้าฟรีเกมเอ้า bet ยี่สิบ scatter ห้าตัวเอาแล้วไง มาเดี๋ยวมาลุ้นกันรอบนี้ scatter ห้าตัวกับ bet ยี่สิบจะแตกหรือเปล่า อุ้ยเอแถวสาม อุ้ยวายพุ่งมาอย่างนี้เรียบร้อย อุ้ย อุ้ยเอสุดแถวนะเกือบสุดแถวนะเมื่อกี้ยังไง เงินรางวัล super mega สองพันสามร้อยยี่สิบสี่บาทโอ้โหสุดจัดนะ เป็นยังไงล่ะเจอ bet ยี่เข้าไปนะรู้เรื่อง สาวทำนะเพื่อนๆนะเล่นเข้าฟรีเกมกว่าจะแตกนะต้องเข้า สองถึงสาม รอบเด้อ โอ้โหชมหน่อยไม่ได้ไหลทิ้งไหลขว้าง อ่ะสองหมุนสุดท้ายแถมหรือเปล่าเออได้อยู่แจ็คแถวแรกมา อุ้ย เอาแล้วไงวายมาอย่างนี้อุ้ยนะหน้าทองอัดเข้าไป เออแล้วยังไหลต่อยังไง อู้เขียวแถวสามมา อุ้ยเสียดายเขียวแถวสามไม่ลงนะเมื่อกี้ ได้ไปเท่าไหร่จ้าจังหวะนี้ เงินรางวัล super mega หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทอุ้ยไหลช็อตเดียวบวกมาเกือบ สองพัน นะ โอเคสุดท้ายและท้ายสุดนะจบไปแล้ว ได้เงินรางวัลรวมมา สี่พันสองร้อย กับอีกเจ็ดสิบสี่บาทโอ้โหโอเค very good นะมาแตกมายี่สิบนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเกลขออนุญาตขยับ bet เพิ่มเลยละกัน ไปที่ bet เท่าไหร่ดี ยัด bet ร้อยเลยละกันนะมา วัดวัดกันไปเลย เผื่อฟลุกฟลุกนะเข้าฟรีเกม bet ร้อยทำไงนะ แจ็คแถวสาม อุ้ยแจ็คเป็นกากอย อุ้ย จังหวะนี้ได้ลุ้นนะ มาเลยไหมฟรีเกม bet ร้อยนะเพื่อน อุ้ยยังได้ลุ้นอยู่นะจ๊ะ สาวถ้ำ สาวถ้ำสาวถ้ำอุ้ย เรียบร้อยเพื่อนๆไก่โอ๊กปั่นเข้าฟรี bet ร้อยนะ มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน bet ร้อยจะแตกหรือเปล่าแต่ไก่โอ๊กว่าไม่น่าแตกนะเมื่อกี้เพราะ bet ยี่มันแตกหนักไปแล้วแต่ก็ไม่แน่นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะจ๊ะ คิวแถวแรกเคแถวสามโอ้โห โอเค เฮ้ย bet ร้อยนะเพื่อน bet ร้อยนะสาวทำยังไงหูยไอ้เขียว และไหลเคต่อเอาจังหวะนี้ยังไงต่อหรือเปล่าอู้เสียดายไอ้แดงแถวสองไม่มีนะ อู้เมื่อกี้เจอหน้าเขียวเต็มจอนะเพื่อนๆได้ไปเท่าไหร่จ้าอู้ดูเงินมันไหลไปก่อนนะ โอ้ยหายใจหายคอสะดวก โอ้ยเงินรางวัล super mega หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยกับอีกหกสิบบาทไหลช็อตเดียวบวกมาเป็นหมื่นเลยนะเอาเรื่องจัดนะสาวทำวันนี้ อาหมุนสุดท้ายแถมอีกหรือเปล่าเออได้อยู่ โอเคแถมมาอีกนิดหน่อยนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆปั่นเข้าฟรีเกม bet ร้อยได้มา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเก้า บาทกับอีกเก้าสิบเก้าสตางค์นะโอ้ยเลขสวยนะ โอเค เดี๋ยวว่าหูบวกมาเยอะนะเพื่อนๆสาวทำจากที่ไม่แตกมาหลายวัน bet สิบ bet ห้าไม่แตก bet สิบไม่แตกมาแตก bet ยี่กับ bet ร้อยนะ bet ร้อยนี่แจ็คพอตแตกเลยบวกมาเป็นหมื่นนะเพื่อนๆโอเคเก๋ว่าพอดีกว่านะคือเล่นต่อไปโดนมันสวบคืนไม่เหลือสักบาทแน่จากทุนเติมแรกมาสี่ร้อยตอนนี้ได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย กับอีกสิบสามบาทบวกมาเกือบ สองหมื่น นะเอาเรื่องอยู่เด้อสำหรับใครที่อยากจะเล่นตามนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะเก๋โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยนะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกในกลุ่มนะก็จะมีการแชร์เกมไหนแตกเกมไหนแจกเกมไหนกำลังมาเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มนะเพื่อนๆอย่าลืมตอบคำถามแอดมินกันด้วยมาจากช่องของไก่โอ๊กนะถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มเด้อโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ